ครับสวัสดีครับ ผมศาสนาจารย์ทรงฤทธิ์ทรงนะครับ ครับวันนี้ยินดีต้อนรับสำหรับทุกท่านนะครับที่เข้ามาร่วมประชุม AWMJ สองร้อย ประเทศนะครับ สำหรับผู้นำศาสนาคริสต์นะครับจาก สองร้อย ประเทศเข้ามาร่วม การประชุมคอนเกรสครั้งที่หนึ่งนะครับ ปีนี้นะครับมีโคโรนา pandemic ไม่สามารถนะครับ จัดประชุมนะครับ เห็นหน้าได้เหมือนกันนะครับ ก็เลยเราจะเป็นออนไลน์นะครับขอบคุณพระเจ้านะครับ ยังไงก็แนะนำวิธีการเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้นะครับ ถ้าท่านสมัครเรียบร้อยเลยลงทะเบียนเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้น ทางศูนย์กลางนะครับเขาจะส่งนะครับอีเมลให้กับท่านครับ ก็ถ้าได้รับอีเมลแล้วนะข้างในก็มี ไอ ดี นะครับเราก็มีนะครับ password ครับอันนี้ก็คือเป็น password นะครับแต่ว่า วันนั้นนะครับจะเปลี่ยน password นะง่ายกว่านี้ก็ได้ครับยังไงก็ต้องมี password นะครับ ท่านก็คลิกนี้นะครับเนี่ยสำหรับ ที่อยู่นะครับนี่นะครับ ถ้าคลิกแล้วนะครับท่านจอนะครับอย่างหน้าจอหน้าต่างหน้าจอแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นท่านใส่นะครับรหัสนะครับตรงนี้ครับ ใส่รหัสเรียบร้อยนะครับ ก็ตรงนี้ครับ ถ้าคลิกแล้วนะครับเห็นหน้าจอแบบนี้นะครับนี่นะครับเป็นคอนเกรสครั้งที่หนึ่งนะครับ สำหรับประเทศไทยนะครับของเราเป็น Region A ครับ Region A นะครับเป็นเอเชียนะครับครับ ตั้งแต่วันที่สองวันที่สามวันที่สี่นะครับ วันอังคารจนถึงวันพฤหัสใช่ไหมครับเวลาของเรานะครับประมาณนะครับเนี่ยห้าโมงครึ่งจนถึง สองทุ่มครึ่ง สามชั่วโมงนะครับ สายมือนี้นะครับ มีสีส้มใช่ไหมครับ และมีตัวหนังสือสีดำนะครับ นี่เป็นราคา Regional Live Stream ครับพูดถึงนะครับเราจะชมดู YouTube ครับ มือวิทยากรนะครับเนี่ยหลายท่านนะครับ อัดวิดีโอก็เรียบร้อยนะครับ แล้วก็สตรีมมิ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านก็สามารถนะครับกดแล้วก็ชมดูนะครับ สำหรับรายการต่างๆ จากนะครับเนี่ยที่ประเทศเกาหลีนะครับ ครับรายการนี้ออกอากาศโดยนะครับสถานีโทรทัศน์ ซี ที เอส นะครับประเทศเกาหลีครับ และขวามือนี้นะครับมีสีฟ้าแล้วก็ตัวหนังสือสีขาวนี้นะครับก็คือเป็นนะครับลิงก์ชูซูมครับซูม ครับการประชุมซูมพันทางซูมครับมีตั้งแต่หนึ่งจนถึงหกนะครับมีหกครั้งใช่ไหมครับ ครับ YouTube ก็เหมือนกันหก ซูมก็หกนะครับแต่ละวันมีสอง สองนะครับ YouTube นั้นนะครับครั้งละชั่วโมงแต่ว่า Zoom นั้นนะครับสามสิบนาทีครับ เพราะฉะนั้นท่านชมดู YouTube หนึ่งชั่วโมงเรียบร้อยนะครับเข้าไปร่วมประชุมนะครับ Zoom นะครับก่อนสิบนาทีนะครับเรา เปิดไว้นะครับท่านสามารถเข้าไปร่วมกันได้นะครับทักทายกันได้อย่างนี้นะครับ ครับ หลังจากนะครับ Zoom เสร็จแล้วนะครับต้องเข้าไปนะครับเนี่ย YouTube อีกหนึ่งชั่วโมง และสุดท้ายสามสิบนาทีนั้นเข้าร่วม ประชุม Zoom นะครับสามสิบนาทีครับ สำหรับ YouTube นั้นนะครับถ้ากดตรงนี้นะครับกดนะครับ เป็นหกช่วงแต่ว่าช่วง ตามช่วงของท่านนะครับ ผมจะกดนะครับช่วงที่สอง
Of
ถ้าเข้าไปดูนะครับ
relationship.
เขามีหน้าตาแบบนี้แบบ YouTube ใช่ไหมครับ
God peace within myself
ตอนนี้มี
because
ตัวหนังสือนะครับ
I'm
ครับแปลเป็นภาษาเกาหลีใช่ไหมครับเขาพูด
connected to us
ภาษาอังกฤษอยู่แต่ว่า
all of new self,
ภาษาเกาหลีท่านสามารถเลือกภาษาของท่านได้นะครับ
all my new self.
เขาเราเป็นคนไทยนะครับต้องคลิกตรงนี้ตรงนี้นะครับ setting ครับ
Neighbors.
แล้วก็มี ซี ซี ใช่ไหมครับ ซี ซี นะครับคลิกตรงนี้ครับ
Is all
แล้วก็สุดท้ายครับตรงสุดท้ายนี้นะครับ ก็ตรงนี้ สามารถเลือกภาษาของท่านได้นะครับ
friendship.
ตอนนี้มีภาษาเกาหลีเพราะว่านะครับอย่าง YouTube ของผมเป็นภาษาเกาหลีนะครับแต่ว่าท่าน อาจจะดูภาษาไทยก็ได้ครับ
Finally, to recover
เพราะฉะนั้นเลือกภาษาไทยตรงนี้ครับ
practice
เลือกภาษาไทยแล้วนะครับ
urgently return
เขาพูดภาษาอังกฤษอยู่แต่ว่า
as in
ครับเขาแปลเป็นภาษาไทยใช่ไหมครับ
Pentecostal Spirit movement
ผม ลองเช็คดูแล้วนะครับเนี่ย
to gather and
ใกล้เคียงนะครับ
faith.
ประมาณ
It is a spiritual movement.
เจ็ดสิบ เปอร์เซ็นต์ กว่านะครับก็ถูกต้องอยู่ เหมือนกันนะครับอาจจะบางคำศัพท์นะ
It is prayer movement.
ครับ
It is a repentance movement.
อาจจะไม่ใช่เป็นภาษาของศาสนา คริสต์ของเรา
It is a movement to seek
บ้างนะครับแต่ว่า
of the Holy Spirit.
คงจะเข้าใจได้หมดนะครับ ท่านก็ต้องดูแบบนี้นะครับอันนี้เป็น
Movement that
YouTube นะครับ
it is a movement that requires
แล้ว ถ้าดูชมดูหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับต้องกลับไปนะครับหน้าเล็กนะครับเหมือนเดิมครับ แล้วก็กดนะครับสีฟ้าใช่ไหมครับนี่ ค่าชมดูนะครับ YouTube สองต้องนะครับซูมก็สองเหมือนกันใช่ไหมครับครับตามลำดับครับ ถ้าคลิกตรงนี้นะครับ เห็นหน้าจอแบบนี้นะครับ Regional Zoom Session หนึ่งนะครับ แล้วก็สีฟ้าสีเหลี่ยมสีฟ้านี้นะครับ Select your Zoom Session ใช่ไหมครับท่านต้องเลือกนะครับ สำหรับภาคของเรานะครับต้องกดตรงนี้นะครับ Southeast Asia นะครับ เพราะฉะนั้นท่านสามารถเข้าไปนะครับเนี่ยร่วมประชุมซูมได้นะครับ เมื่อกี้ท่านนะครับได้คลิก Southeast Asia แล้วนะครับเนี่ยท่านสามารถจะเข้าไปนะครับร่วมประชุมซูมได้นะครับ ก็หน้าเลขประมาณนี้นะครับท่านก็ต้องเลือก Audio ก่อนนะครับ อันนี้ก็ขยายก็ได้ครับ ขยายขึ้นนะครับ ครับ ท่านต้องเปิดวิดีโอเรียบร้อยใช่ไหมครับ เลือกวิดีโอของท่านนะครับ ครับ เสียงนะครับ ก็ต้องเลือกเหมือนกันใช่ไหมครับ หลังจากนั้น setting เรียบร้อยนะครับ ท่านต้องดูตรงนี้นะครับ ก็มีครับ รูปแบบนี้นะครับ รูปโลกใช่ไหมครับ ก็คือเป็นเลือกภาษาของท่านได้นะครับ เราเป็นคนไทยก็ต้องเลือกภาษาไทยใช่ไหมครับ ท่านก็เลือกภาษาไทยตรงนี้ครับ ที เอช ที เอช ใช่ไหมครับ เลือกภาษาไทยนะครับ ท่านสามารถฟังเสียงภาษาไทยได้นะครับ ก็ไม่ยากนะครับ